ยืน เปลี่ยนบายครับเปลี่ยนบายรอลูกค้า เปลี่ยนเสื้อผ้า เออ ว้ายตดแตก มีตดแตก Good morning.
พังดัมมี่เนี่ยจริงแล้วเนี่ยโดยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพระครูอ๊อดไม่ไม่ทราบรายละเอียดเรื่องของความส่วน ส่วนตัวกับดัมดัมมี่แต่ก็เห็นผ่านๆในโลกโซเชียลอยู่เพราะว่าเราก็รู้ว่าช้างเชือกนี้เนี่ย เป็นช้างที่เขาชอบบ่นนะแล้วก็มีแฟนคลับระดับหนึ่งอยู่ที่อยู่ก่อนที่เขาจะย้ายไปที่ หาดใหญ่สงขลาเนี่ยเขาอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็มีความดูแลอยู่ช้างเชือกนี้เนี่ยเขาจะต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งปางหนึ่งซึ่งอยู่ที่ หาดใหญ่สงขลาแล้วก็ เขาจะต้องได้รับความลำบากอย่างแน่นอนเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย มันเป็นสถานที่ที่ ไม่ได้เหมือนกับที่เขาอยู่ที่ภูเก็ต แล้วเรื่องนี้ก็มีเสียงเรียกร้องมาที่พระครูออสเพราะว่าพระครูออสเนี่ยไถ่ช้างมาตั้งแต่ปีหกหกสี่มานี้ก็ รวมแล้วก็สิบห้าเชือกแล้วพระครูออสก็เลยสอบถามไปที่เจ้าของเก่าก่อนทำไมถึงขายดัมมี่ไปที่ หาดใหญ่สงขลาเพราะอะไรเจ้าของเจ้าของเก่าเขาเนี่ยร้องไห้เลยนะ เพราะว่าเขาเลี้ยงช้างเชือกนี้มาเนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยดัมมี่อายุอยู่ยี่สิบสามปีเขาเนี่ยเลี้ยงช้างเชือกนี้มาเนี่ยยี่สิบปีไม่มีคนมาถามเลยว่าเขาแบกรับภาระในการดูแลตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยเขาต้องแบกรับ อะไรต่างหลายอย่างโดยเฉพาะสำคัญที่สุดน่าเห็นใจที่สุดคือว่าต้องเอาบ้านเนี่ยไปจำนอง เพื่อต้องมาแบกรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างพระครูออสก็ ถามหลายๆภาคส่วนว่า จะทำยังไงดีและทีนี้พระครูออสเนี่ยก็พยายามจะต้องเลือกที่อยู่ช้างเนี่ยให้ดีที่สุดเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราจะช่วยไถ่ชีวิตเอง ดังนั้นพอข่าวแพร่ออกไปปุ๊บเนี่ย ต้องขอบคุณ กำลังหลักที่สุดก็คือโยมหนูนากาญจนาศิลปะอาชามากเลยเพราะว่าพอรู้ข่าวปุ๊บเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ยื่นมือเข้ามาว่าขอ ขอตั้งต้นตั้งทุนให้พระครูออสเลยหนึ่งล้านบาทพระครูออสก็เลยตัดสินใจว่างั้น เราจะต้องหารถให้ไวที่สุดภายในวันสองวันนี้ เรามองว่าศูนย์รักช้างไทยเนี่ยเหมาะที่สุดก็คือมันเป็นหน่วยของราชการ และพระครูอ๊อดมั่นใจในศูนย์รักช้างไทยเนี่ยมากเพราะว่าเท่าที่ได้ไปสัมผัส มาอยู่ตลอดเนี่ยจะรู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นควานผู้บริหารแล้วก็คุณหมอเนี่ยเขาใส่ใจมากเลยนี่แหละดังนั้นเนี่ยก็เลยโฟกัสไปที่ศูนย์รักช้างไทย
ในการเดินทางใช้เวลากี่ชั่วโมงครับพระครูครับ
ใช้เวลาอยู่สามสิบแปดชั่วโมงครับ
สามสิบแปดชั่วโมง
ตั้งแต่วันที่ใช่ตั้งแต่วันที่หกเลยครับ
จากหาดใหญ่
จนถึง กลางคืน
ขึ้นมาที่ลำปาง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ทางคุณหมอ เขาเขาก็เซตทีมควานมาละประมาณสักสี่สห้าคนนี่แหละเพื่อให้มาดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็ ตอนนี้ก็มีการดูแลตรวจสุขภาพเมื่อวานพระครูอ๊อดก็ได้ไปอยู่รอบหนึ่งช่วงบ่ายก็เห็นคุณหมอกำลัง เรื่องของดูสุขภาพแล้วก็มีการตรวจอย่างละเอียดก็คือเมื่อวานนี้ นอกจากคืนที่มาถึงก็คือคุณหมอเจาะเลือดอะไรต่างๆนะ นี่แหละโดยรวมๆแล้วก็ต้องขอให้ปรับตัวเหมือนกับสัตว์สุรินทร์เพราะว่าเขาต้องใช้การปรับตัว จริงๆแล้วช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่เขานอนน้อยแล้วก็บางที่ถ้าเขาไม่คุ้นเนี่ยแล้วเขาไม่รู้สึกเขาไม่คุ้นแล้วเขาไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาจะไม่นอนเลย
ครับ
ดังนั้นเขาจะยืนเนี่ยช้างเนี่ยเขาสามารถยืนยืนหลับได้เป็นหลายอาทิตย์เลยพิงต้นไม้หรือว่าพิงอะไรต่างนอนเขาจะยืนหลับ นี่แหละ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอเขามาคืนแรกเขาก็หลับได้ นะอันหนึ่งหนึ่งก็คือเอ่อก็อาจจะวิเคราะห์ได้ว่าอาจจะเดินทางมานานมาไกลด้วย อ่าสองก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่ามันก็รู้สึกปลอดภัยด้วยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยที่กักกักตัวเนี่ยเป็นค่อนข้างที่เป็นป่าที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ